เอาละทีนี้แล้ววิธีการ เริ่มคำนวณรายได้ มีอะไรบ้างเราไปดูรายได้ข้อแรกของบริษัทอินดีมกัน เอาละฮะ รายได้ข้อแรกคือรายได้ค่าแนะนำหมายความว่าทันทีที่เราแนะนำประชาสัมพันธ์ออกไปเราเกิดรายได้ทันทีเลยนะครับแพ็กเกจไซส์ S เนี่ยจะสามารถรับรายได้ค่าแนะนำจากคนที่เราแนะนำบอกต่อไปเนี่ยนะครับที่1 generation อธิบายคำว่า generation ง่ายๆก็คือคนที่เราเป็นคนบอกต่อแล้วเขาสมัครมาในรหัสสมาชิกของตัวเราเนี่ยนะครับมีชื่อเราเป็นคนแนะนำเนี่ยนั่นแหละฮะคือเป็น1 generation ของเราก็คือรุ่นที่ 1 ที่เราเป็นแนะนำรับได้1 generation นะครับเอาละส่วนไซส์ M สามารถรับลงไปได้ถึง3 generation เราแนะนำคนที่ 1 ไป เราแนะนำคนที่ 1 ไป gen 1 ไปผมใช้คำว่า gen แล้วนะ gen 1 นะแล้ว gen 1 ไปแนะนำต่อเราจะเกิด gen 2 ทันทีเลย gen 2 ไปแนะนำต่อก็จะเกิด gen 3 ใช่ไหมเราแนะนำคนแรกเป็นลูกเป็นหลานแล้วก็เป็นเหลนลงไปถึง3 gen เลยฮะ ลงไปถึง3 gen เลยนะโดยแต่ละ gen เราอาจจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็ได้นะฮะนี่คือไซส์ M จะลึกลงไปถึง3 gen อ่ะส่วนไซส์ L ฮะ ในเมื่อคุณเป็นลูกค้าชั้นดีของอินดีม เป็นลูกค้า VIP นั่นเองให้ไปเลย5 gen 5 generation ก็ไปนับเอาฮะลูกหลานเหลนโหลนลือ <laughs> อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยนะครับแต่ ไม่หมดแค่นี้นะ5 gen ก็ถือว่านี่คือสุดยอดแล้วนะในรูปแบบของการให้รายได้นะ5 gen ลงไปลึกขนาดนี้แล้วแต่ละ gen ไม่ได้บังคับจำนวนนะฮะจะมีกี่คนก็ได้นะ คุณจะมี gen 1กี่คนก็ได้นะแล้วคิดดูว่า gen 1ไปขยายต่ออีกกี่คนโอ้ยผมไม่อยากจะนึกภาพเลยว่ามันเท่าไหร่อันนี้บอกเป็นตัวเลขไม่ได้ไงเพราะผมไม่รู้ว่าแต่ละ gen จะเติบโตแค่ไหนแต่ที่แน่ๆฮะ ถ้าเกิดเราสามารถทำคุณสมบัติพิเศษอีกหนึ่งข้อเราสามารถเป็นตำแหน่ง Super star ได้เราจะได้ไปถึง7 generation ดีนะมือพอ7 generation ฮะลงมาถึง7รุ่นเลยผมใช้คำว่ารุ่นนะมันไม่ใช่ชั้นไม่ใช่ชั้นแบบในผังสายงานนะ7รุ่น ลองคิดภาพเอาฮะ7รุ่นในอนาคตจะมีเขาเรียกว่ามีสมาชิกอยู่ใต้สายงานของพี่ๆแต่ละคนในการเติบโตอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยเท่าไหร่ผมบอกจำนวนไม่ได้เลยนะ แล้วให้ยังไงฮะที่ดีไม่ต้องคิดซับซ้อนเลยให้ยังไงก็ให้อย่างนี้ฮะเขาคำนวณจาก 20% จากคะแนน PV ที่เราแนะนำคนใหม่เนี่ยฮะ และจ่ายเท่ากันในทุกๆเจน ยกตัวอย่างผมแนะนำเพื่อที่บริโภคสินค้าไซส์ L ไซส์ L จะมีคะแนน 5,000 PV ถูกไหม 5,000 PV นี้แหละฮะจะถูกคำนวณ 20% ก็คือ 1,000 บาท ผมจะได้รับ 1,000 บาทจากค่าแนะนำ และถ้าเกิดเจนอื่นๆเขาแนะนำไซส์ L เหมือนกันผมก็ได้ด้วย 1,000 1,000 1,000 ไม่รู้แหละกี่คนมา 10 คนก็ 1,000 คูณไปผมก็ได้ 10,000 อ่ะ โดยที่ผมไม่ต้องแนะนำทั้งหมด ทุกเจนน่ะเอาใครเป็น Super star นี่ยิ่งโชคดีใหญ่เลยไม่ใช่แค่นั้นฮะเพราะ Super star นอกจากจะได้รับค่าแนะนำ7 generation แล้วคุณยังได้พิเศษก็คือยังได้รับ All Sale Partnership Bonus 1% จากยอดขายทั่วโลกในแต่ละเดือนนะ เดือนนั้นๆอินดีมขายสินค้าออกไปได้กี่ล้านบาทก็ตาม ตัดมาเลยฮะ 1% จากยอดขายทั่วโลกได้รับแบบเนี้ยตลอดไป แต่มันจะมีเงื่อนไขนิดนึงก็คือเราต้องเป็นลูกค้าของอินดีมซื้อสินค้าของอินดีมในแต่ละเดือนด้วย นะครับ ถ้าเราเป็นลูกค้าประจำอินดีมก็ให้ All Sale 1% เนี่ยฮะเอาไปเฉลี่ยจ่ายกันเลย มี Super star ในเดือนนี้กี่คนทำคุณสมบัติเดียวกัน เอาไปเฉลี่ยจ่ายเลย แล้วได้อย่างนี้ตลอดไปอ่ะเป็น passive ตลอดไปเลย อันนี้คือแค่รายได้ข้อแรกนะฮะรายได้ข้อแรกแล้วมีแถมในตัว All Sale ตัวนี้มาให้อีกหนึ่งข้อด้วย สุดยอดไหมยกตัวอย่างว่าไอ้7 gen ในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดสามารถทำได้ มันจะเติบโตไปแบบไหน ย้ำนะครับว่านี่คือการยกตัวอย่างนะ เริ่มจากถ้าผมสามารถแนะนำสร้างทีมงานออกไปใน gen ที่ 1 ได้สัก 10 คน 10 คน อันนี้คือยกตัวอย่าง ในความเป็นจริงบริษัทไม่ได้กำหนดนะครับว่าจะต้องแนะนำ gen 1 กี่คน พี่จะแนะนำ100 คน 1,000 คน 10,000 หรือ 100,000 คนก็ได้ในอนาคต ผมยกตัวอย่างเอาแค่สัก 10 คนเนาะ10 คนพอ จริงๆจะเป็นซ้ายขวากี่คนก็ได้นะเหมาหมดไม่เกี่ยวนะฮะ10 คนนี้เป็นไซส์ L หมดเลยไซส์ L มี 5,000 PV ก็คือจะได้ค่าแนะนำ 20% ก็คือ 1,000 บาท 1,000 บาทคูณ 10 คนก็คือรายได้ 10,000 บาทถูกต้องไหมครับ รายได้ข้อนี้จะถูกโอนเข้าบัญชีของเราเลยนะในวันศุกร์ถัดไป เกิดรายได้ขึ้นในสัปดาห์ไหนก่อนแล้วก็วันศุกร์ถัดไปจะมีรายได้เข้าบัญชีเลยเอาละทีนี้แล้วลองคิดดูครับว่าถ้าในอนาคตมีการเติบโตจากการขยายงานจากการที่ทุกคนได้เข้ามาเรียนรู้วิธีการทำงานแล้วก็ส่งต่ออย่างมีประสิทธิภาพลองยกตัวอย่างนะฟังดีๆนะว่ายกตัวอย่างนะยกตัวอย่างว่าเจนที่1ของเรา10คนเขาไปทำงานแบบเดียวกับเราเลยเขาไปขยายต่ออีก คนละ10คนนะ ก็จะเกิดเจนสอนขึ้นมาอีก100คนถูกไหมครับหมายความว่าทุกคนทำได้10คนนะในความเป็นจริงเท่าไหร่ก็ได้นะอาจจะมากกว่านี้ก็ได้น้อยกว่านี้แล้วแต่เลย10คนขยายไป100คน แต่ตัวพี่ที่อยู่ข้างบนเนี่ยพี่ไม่ต้องรู้จักคน100คนข้างล่างนี้นะ แต่เราจะได้ด้วยอีก100คูณ 1,000 เท่ากับ 100,000 บาทนี่แค่2เจนนะ คุณสามารถมีรายได้ในอนาคตที่รออยู่นะครับ 100,000 บาทแล้วถ้าไปเจนที่3ลองคิดง่ายๆทุกคนทำสูตรเดียวกัน เจนที่3จะเพิ่มมาเป็น 1,000 คนจากการขยายทวีคูณออกไปถูกไหม เราลองคูณรายได้ขึ้นมาเรามีโอกาสได้รับรายได้หลักล้านจาก การเติบโตของทีมงานเรานี่แค่3เจนเองนะ3เจนเองนะครับแล้วเจนที่4แหละเนี่ยใครสมัครเข้ามาเป็นไซส์ M ก็จะได้แค่3เจนใช่ไหมแต่ใครเป็นไซส์ L จะไปถึงเจนที่4เจนที่4เพิ่มมาอีก 10,000 คนคูณ 1,000 ก็คือ10ล้านบาทในอนาคตเลยนะ ใจเย็นใจเย็นก่อน10ล้านบาทเขาไม่ได้จ่ายให้คุณในวันเดียวนะมันคือเราค่อยๆสะสมรายได้ไปเรื่อยๆแต่คุณได้แน่ๆถ้าเกิดคุณทำได้แบบนี้และทีมงานเราทำได้เหมือนกันถูกไหมไปถึงเจนที่5ฮะ 100,000 คนคูณด้วย 1,000 บาท มันคือ 100 ล้านบาท นี่คือตัวเลขเป็นคณิตศาสตร์เลยนะ ถ้าเราทำได้แบบนี้ก็คือได้แบบนี้จริงๆนะฮะ ถ้าเป็นตำแหน่ง Super star ล่ะ อินดีมเติบโตไปในอนาคตอีก 5 ปี 10 ปี ผลประกอบการโตขึ้นสมาชิกเพิ่มมากขึ้น ใน gen ที่ 6 1 ล้านคนคูณ 1,000 มูลค่าถึง 1,000 ล้านบาท และ gen ที่ 7 gen ที่ 7 นะฮะ มันจะทะลุตัวเลขเท่าไหร่ไม่รู้แต่เอาเลขกลมๆให้คิดเลย 10 ล้านคนคูณ 1,000 บาท หมายความว่าคุณจะได้ถึง 10,000 ล้านบาท เห็นตัวเลขแล้วศูนย์เต็มไปหมดเลยปวดหัวแล้วใช่ไหม เอาง่ายๆฮะ คุณแนะนำออกไปตอนนี้ฮะ 1 รหัสคุณก็ได้ 20% ของ PV เขาแล้ว ลองคิดดูฮะว่ามันจะมากมายขนาดไหน อันนี้คือการยกตัวอย่างให้เพื่อนๆได้เห็นภาพว่ามันสุดยอดมากนะ